สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันที่ 5 นะคะ ธันวาคม แล้ววันนี้ก็เป็นวันพ่อด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตสุขสันต์วันพ่อนะคะ สำหรับคุณพ่อทุกๆคนเลยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ รวมถึงสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เทรดปังๆแบบนี้รับทรัพย์รวยๆกันไปเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ฟ้าเองก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูกราฟทองคำค่ะ หลังจากที่เมื่อวานมีข่าว ADP Non Farm นะคะ หรือเรียกกันว่าน้องๆของ Non Farm นั่นเองนะคะ ก็มีการวิ่งสะบัดนิดหน่อยแหละนะคะ ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าเทียบกับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น Non Farm ก็คือศุกร์แรกของเดือนนะคะ ก็จะมีอีเวนต์นี้ ก็อาจจะวิ่งหวือหวาก็ได้ หรืออาจจะทำให้กราฟเนี่ยหลุดออกจากกรอบ Sideway ก็ได้นะคะ แบบเลือกทางสักทีเหอะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูค่ะ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth
พาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ จุดนี้เลยที่บอกทุกคนว่าเขากำลังวิ่งออกข้าง Sideway นะคะ เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆนิดเดียวใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะบวกลบกันแถวๆในไส้บนไส้ล่างมากรอบบนกรอบล่างวันหนึ่งเนี่ยร่วม 2,000 ถึง 3,000 จุดนะคะ ถือว่าก็เยอะแหละนะคะ จริงๆถ้าเราย่อยไปในนาทีแบบถี่ยิบๆอีกเนี่ย ก็อาจจะเห็นว่าวิ่งกันสะบัดขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ก็คือยังเลือกทางไม่ชัดเจนนั่นเองเนาะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ วันพุธมีการปิดแท่งเทียนเห็นไหม ลักษณะนะคะ คล้ายกับการปิดเป็นแท่งโดจินะ แต่อาจจะไม่ใช่แบบโดจิแบบบางๆ เป็นไม้กางเขนขนาดนั้นนะคะ แต่จะเห็นว่าปริมาณไส้บนกับไส้ล่างเนี่ย ก็มีปริมาณที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะ ก็คือมีความลังเลที่จะปรับตัวไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้นะคะ แต่จากที่แอบเห็นแล้วก็แอบมองจุดนี้เนาะ โห จะเห็นว่ากราฟเนี่ยแท่งเขียวซะเยอะกว่าเนาะ ทุกคนเห็นไหม ช่วง Sideway นะคะ แท่งเขียวเยอะกว่า บวกกับกราฟเนี่ยไม่ทำ Low ต่ำกว่า Low ก่อนหน้าเลย นั่นหมายความว่าในชุดเล็กพวกเนี้ยมีโอกาสจะยก Low แบบเนี้ยขึ้นไปนะคะ แต่ปัจจุบันยังไม่ได้ยก High นั่นเองเนาะ กว่าที่เขาจะยก High ได้เนี่ย โอ้ กราฟคงจะไปรัวๆแน่เลยนะคะ คราวนี้เรามาสังเกตแค่ว่า อ๋อ โอเค กราฟเนี่ยเขียวซะเยอะเลย แล้วไม่สามารถทำ Low ต่ำกว่านี้ได้ด้วยนะคะ เหมือนเป็น Sideway ที่คลับคล้ายคลับคลาอาจจะปรับเปลี่ยนทิศทางไปเป็น Sideway ที่เป็นเทรนด์ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นการมโนของเรานั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะว่า ใน Time Frame ย่อยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่าวิ่งออกข้างจริงๆ แล้วมันก็คือภาพแบบเมื่อกี้แหละนะคะ คือเป็นการวิ่งออกข้างแบบมีทิศทางนั่นเอง ทุกคนเห็นไหม นี่เชิดขึ้นนะคะ แต่ตรงเนี้ยยังดันตัวไม่ขึ้นนะ <laughs> ยังวิ่งกันอยู่ในกรอบเล็กนะคะ เห็นไหมว่าในกรอบใหญ่ที่ว่ายังคงมีกรอบเล็กชุดนี้อีก1ครั้ง อ่ะ เดี๋ยวนะ แบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ชึบ อย่างเงี้ย อีก1รอบนะคะ คือแน่นอนว่ากว่าที่จะปรับตัวไปหากรอบใหญ่ได้นะคะ ไซด์เวย์กรอบใหญ่ได้เนี่ย ก็ควรที่จะมีการปรับตัวนะคะ จากกรอบเล็กก่อนแล้วค่อยๆย่อยไปที่กรอบใหญ่ ให้ทุกคนลองสังเกตนะ อันนี้คือกรอบเล็ก เส้นประเนี่ยคือกรอบเล็กนะคะ ส่วนเส้นสีดำเนี่ย เส้นทึบเนี่ยนะคะ คือกรอบใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวพอทะลุเส้นประได้อะ ก็จะไปติดอยู่กับฝั่งข้างบนกล่องตรงนี้นะคะ ซึ่งก็มีโอกาสนะที่อาจจะเป็นภาพนี้ ภาพนี้นะคะ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อก็ได้ หรือชุดตรงนี้อาจจะย่อน้อยนะคะ มาติดแนวรับบางอย่างแล้วเปลี่ยนเทรนด์ปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นว่ามุมมองภาพใหญ่เนี่ยเป็นไปได้ในหลายทิศทางนะคะ แต่อยากไล่ให้ทุกคนเห็นจากภาพใหญ่มาก่อนเลยเนาะ โอเค มาค่ะ ดู Demand Supply กันต่อ มีตรงไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งใน 4 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมี Supply ก้อนบนสุดเลยนะคะ ก้อนนี้ แล้วก็มี Supply ระหว่างทางด้วยนะคะ แบบนี้นั่นเอง ตอนนี้ก็ยังคงติดอยู่กับ Supply นะคะ ไม่ใช่แค่ Supply หรอก จริงๆอ่ะ Demand ก็มีเหมือนกันนะคะ Demand ก็จะอยู่กรอบล่างเลยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยยังมาไม่ถึง ซึ่งไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าปัจจุบันของเขาเนี่ย สิ่งที่ยังติดอยู่เนี่ย คือแนวรับราคานั่นเองนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่บอกทุกคนไว้ตลอดเลยเนาะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ 2620 เนี่ย รับราคาไว้ได้ตลอดนะคะ ถ้าให้พูดถึงมุมมองของการมโนเนี่ย ฟ้าก็มองว่ามีโอกาสที่กราฟจะปรับตัวขึ้นได้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ทันทีเนาะ อาจจะต้องค่อยๆที่จะแกะสลักพวก Time Frame โซนเล็กๆเนี่ยขึ้นไปก่อนนะคะ ถึงจะปรับตัวขึ้นไปได้จริงๆเนาะ แล้วก็ Supply นะคะ ก็จะมีชุดบนด้วย กรอบข้างบนตรงนี้ ที่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวเขาก็มีโอกาสนะคะ ที่จะปรับตัวขึ้นได้ ถ้าเกิดลงมาอีกรอบนึงเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะได้มีจุด buy บางจุดที่น่าสนใจนะคะ แต่ส่วนถ้าเกิดว่าใคร buy มานะคะ ก็แนะนำว่าให้เก็บก่อนราคาแถวๆนี้นะ 2662 นะคะ ก็เล่นอยู่ได้ประมาณ 1,000-2,000 จุดเลยนะคะเนี่ยนะคะ ก็ยังมีระยะให้เราเล่นอยู่นะคะ แล้วก็ระมัดระวังพวก supply ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ แต่ระมัดระวังอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องระแวง ถ้าเกิดใครเนี่ยมีเทคนิคอื่นนะคะ ที่บ่งบอกว่า เอ้ย อาจจะทำ RR ได้ หรืออาจจะปรับตัวตรงนี้ได้ไปไกลเนี่ย ก็ถือได้ต่อเช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างที่บอกเลยค่ะ ภาพใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเป็นภาพนี้ก็ได้ โอเคไหม หรือใครจะเก็บ 1-1 ก่อน เอา safe ๆนะคะ แล้วก็ค่อยรอหาจุดเข้าใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ มาไปดูต่อที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นความเป็นกรอบเล็กของเขาเนี่ยชัดขึ้นนะใช่ไหมชุดนี้เลยค่ะ ชัดขึ้นแบบนี้เห็นไหมก็วิ่ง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 นะคะ ก็ในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับ 1 ชั่วโมงเลยเนี่ยก็มี pattern นะคะมี pattern เลยสำหรับใครนะคะที่รู้อยู่แล้วว่า pattern นี้คืออะไรนะคะลองฝึกมองกันหน่อยพิมพ์ตอบมาก็ได้นะคะพิมพ์ตอบมาก็ได้นะ pattern นี้จะเป็น pattern ของ QM buy นั่นเองนะคะ ซึ่งจุดตรงนี้ถ้า QM buy ใช่ไหมฟ้าจะให้กรอบเอาไว้นะ แถวแถว2641 ใช่ไหมคะ 41 ต้องจุด88หน่อยนะคะ กรอบนี้ เดี๋ยวเขียนกรอบไว้ก่อน ชึบ 2641.xx นะคะ ถึง 2637.xx เหมือนกันนะ กรอบเนี่ยจะจุด xx นิดนึงเนาะ ทุกคนลองไปใช้แม่เหล็กแล้วก็กางดูนะคะ คือชุดนี้ฟ้าใช้แม่เหล็กเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟลงมาเนี่ย ทุกคน pending ตรงนี้ได้เลย 61.8 นะคะ ส่วนกรอบ 61.8 SL เอาแบบเหมาะสมจริงๆนะ คือ 1,000 จุดค่ะ 1,000 จุด แต่ RR เนี่ยก็มีโอกาสจะกลับตัวปรับตัวขึ้นไปที่ high เดิมได้ก็คือ 1,000 จุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าใครจะเข้าก็อาจจะลดหลอดลงเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมเนาะ แต่ระยะ SL เนี่ยอาจจะไกลนิดหน่อยก็คือ 1,000 จุดนะคะ ก็ไม่เป็นปัญหาหรอก 1,000 จุดนะคะ เดี๋ยวถ้าตรงเนี้ยปรับตัวลงมามี confirm อะไรอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะสวยมากนะคะ โอเค อ่ะ มาต่อ 1 ชั่วโมงอีกนิดนึงนะ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีจริงๆตรงนี้ก็มองว่าหน้า buy ได้เปรียบกว่าสำหรับชุดนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าขอลงไปดูจุดตรงนี้นิดนึงอ่ะ ขอเสริมตรงนี้นิดนึง แถวแถว26335 แถวนี้นะคะ อันนี้เล็งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เป็นแนวรับราคาเหมือนกันนะคะ รับที่มีความสำคัญดีกว่า ใช้คำนี้เพราะทดสอบมากกว่า 3 ครั้งนะคะ ตรงนี้คือจุดที่สวยเลยนะคะ เมื่อคืนก็ลงมาทดสอบแถวๆตรงเนี้ย demand ล่างแถวๆนี้นะคะ เนี่ย ไม่ถึงนะคะ ลงมาทดสอบจุดบางจุดแถวนี้นะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อเลย ถือว่าสวยนะคะ ไม่เป็นไร วันนี้เรามาโฟกัส QM buy ชุดนี้กัน โอเคไหมนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า QM buy ชุดนี้ลงมาปั๊บ ขึ้นไปเรา TP แล้วนะ แล้วเขาสร้าง pattern บางอย่างนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราหา buy ต่อกัน โอเคไหม อาจจะต้องเช็คโมเมนตัมด้วย เพราะว่ามันแอบติดกับ supply นะคะ แต่ชุดนี้เนี่ยอยากให้ราคาเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือแนวต้านพวกนี้ได้ด้วย เอาแบบปิดเขียว ปิดสีเขียวเลยแบบนี้นะคะ ส่วน buy ตรงนี้เนี่ยเรามาดู RR กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันชน supply แล้วแหละ แต่ถ้าโมเมนตัมมันได้แบบอยากไปต่อจริงๆ แรงซื้อหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยไปต่อจริงๆเนี่ยยังไงก็ไปนะคะ โอเค อันนี้เป็นภาพที่ 2 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตกันไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยฟ้าเองก็จะมาไลฟ์ Gold Master นะคะ เพื่ออัปเดตแผนให้ทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ก็ถ้ามีตรงไหนเทรดสดได้เรามาเทรดสดกันเนาะ วันนี้เอาชุดนี้ก่อน QM buy ตรงนี้ก่อนนะคะ ขอให้ลงมาไวๆ <laughs> นะคะ เอาล่ะ ย่อมาที่ 30 นาทีนะคะ 30 นาทีเนี่ยมีโอกาสนะที่อาจจะเกิดภาพนี้นะคะ ก็ลุ้นอยู่นะคะ อาจจะลงมาเกิดพฤติกรรมย้ำ high นะคะ ให้เราได้ confirm กันใน QM buy ชุดนี้ก็จะสวยมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดย้ำ high แต่ปรับตัวลงมาหาชุดเนี่ย ก็ยังคง buy QM buy ได้ปกติแล้ว TPSL 1,000 จุดนะคะ แค่นั้นเอง โอเค อ่ะ วันนี้ก็ได้แผนนี้เป็นแผนหลักก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าจะ buy แบบใกล้ supply ยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตกันคืนนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงเนาะ ตอนประมาณ 1 ทุ่มนะคะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน Live Gold Master นะคะ คืนวันนี้เนาะ 1 ทุ่มตรงนะคะ ถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth